แม่เจนนี่ร่ายยาวความดีของลูก ไม่เสแสร้ง ควักเงินเกินครึ่งแสน ข้องใจน้องๆด่าสารพัด แม่เจนนี่โพสต์ร่ายยาวความดีของลูกสาวที่ไม่เคยเสแสร้ง ยอมควักเงินเช่าบ้านเดือนละ สามหมื่น กว่า และค่าไฟอีก สามหมื่น ให้กับเด็กในค่ายอยู่ ข้องใจทำไมน้องๆด่าโจมตีสารพัด ขยับตัวไปไหนก็มีกระแสดราม่ามาโดยตลอด สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายดังได้หมดถ้าสดชื่น โดยเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เจ้าตัวยอมฉีกสัญญา ให้ศิลปินลาออกจากค่าย หลังวิกฤตโควิดเข้าขั้นรุนแรง แต่ไม่วายกลับมีมาม่าชามโตเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด แม่เกดคุณแม่ของสาวเจนนี่ ทนกระแสดราม่าไม่ไหว ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแบบยาวเหยียด ถึงลูกสาวคนเก่งว่า เธอคือนักสร้างนะลูก ไม่มีใครทำเหมือนเธอ เข้ามาวันแรกลูกต้อนรับอย่างดี รอยยิ้มของนักสู้ทุกคนสอนให้พวกเราร้องเป็น สอนให้เขาเต้นเป็น สอนให้เขาแสดงเป็น ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับเด็ก กินข้าวพร้อมเด็ก ให้กำลังใจเด็ก คุยกันอย่างมีความสุข ให้เด็กนอนในค่ายถึง สี่สิบ คน พอเด็กนอนไม่พอ ต้องไปเช่าบ้านให้นอนหน้าค่ายสี่หลัง หลังละ แปดพัน บาท รวมเดือนละ สามหมื่นสองพัน บาท บางห้องใช้พัดลม บางห้องใช้แอร์ แม่ยังจำได้ ช่วงที่น้องๆร้อน ลูกมาบอกแม่ขอแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะ แม่จัดการให้เด็กๆ ค่าไฟรวมเดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท สั่งแม่ทำอาหารให้น้องกินให้ดีที่สุด ให้พวกเขาอยู่กับเราให้ได้ เพราะน้องมาจากต่างจังหวัด ต้องดูแลน้องๆให้ดี ซึ่งแม่บ้านสามคน คนขับรถสามคน ช่วยกันดูแลเหมือนลูกของตัวเอง สอนบ้าง ตักเตือนบ้าง ให้น้องๆมีระเบียบวินัย อย่าให้ใครว่าน้องๆได้ ทุกอย่างที่ลูกทำให้มันทำด้วยใจ ไม่เคยเสแสร้ง ทำเพื่อน้องทุกคนที่ออกไปมีคุณภาพ สอนให้ใช้ชีวิตอย่าประมาท รักกันเหมือนคนในครอบครัว ฟรีทุกอย่างเพื่อให้น้องมีงานมีเงิน ยิ้มดีใจมีความสุขทั้งคนรับและคนให้ พอแม่บอกอยากไปเที่ยว ลูกบอกไปกันเลย แต่แม่ต้องพาน้องๆไปด้วยนะ ลูกให้เขาทุกอย่างเหมือนคนในครอบครัว แต่มาวันนี้ทำไมน้องๆเหล่านี้ มาด่ามาว่าสารพัด โจมตีทุกอย่าง พี่สาวของน้องๆ อายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ทำได้แค่นี้มันสุดแล้วค่ะ แม่ยังนับถือหัวใจของลูกเลย สู้ต่อไปนะ รัชนกของแม่ ฝากลูกๆที่ออกจากค่ายแล้วด้วยนะคะ ช่วยจดจำสิ่งที่ดีๆครอบครัวนี้ด้วย อย่าทำร้ายกันเลยนะ ต่างคนต่างอยู่สู้ต่อไป พร้อมกันนี้คุณแม่เกดคอมเมนต์อีกว่า นี่คือสิ่งที่แม่ทำทุกวัน คือความดีงาม เป็นสิ่งไม่ตายทำไปเถอะ คิดดีทำดีพูดดี ขอปกป้องครอบครัวบ้างนะ ด้านสาวเจนนี่คอมเมนต์โพสต์ของคุณแม่เกดว่า เหนื่อยจังค่ะแม่ พรุ่งนี้กลับไปกอดนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด